ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เอามาเบาๆนะคะ สามร้อยหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ก็คือเราเล่นหนักไปแล้วนะ เรามาเล่นกันแบบเบาๆบ้างเนาะ สองจุดห้า นะคะคอน โอ้โห ดูแบบ แข็ง <laughs> ดูแบบแข็งมาก อ่ะ โอเค ไม่มีคนเลยเหรอ สุดยอด ตีไม่เข้าเลยนะคะ เหมือนรู้งานเลย วันนี้เลือกที่จะเล่นแบบเบาๆนะ <laughs> โอ้โห ตีอะไรไม่เข้าจริงนะคะ ทุกคน เกินไปมาก แข็งเกินไปจริงๆ นี่ก็ไม่ได้เล่นแบบ แรงแบบ หนักเลยอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเล่นก็เล่นค้อน สองจุดห้า นะคะ ไม่ได้ตีขยี้ เวอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยก็เก็บได้แต่ตัวเล็กๆนะคะ ไม่เข้าเลยจริงๆ ให้ตายเถอะ แข็งไม่ไหวนะคะ ไม่รู้จะดึงกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะ โอ้โห นี่ขนาดเล่นสามคนมามีคนช่วยตียังแบบ ยังไม่ค่อยจะเข้าเลย โห สุดยอดของความแข็งจริงๆ จะรอดไหมเนี่ย ขนาดเขาตีขยี้เขายังไม่ได้เลยอะ โอ้โห เกมวันนี้ก็คือยากมากจริง แข็งมากอะ คือ คือนี่รอส่องหาตัวเล็กๆ เพราะเมื่อกี้มันเหลือเจ็ดแล้วไง คือถ้าแบบฝืนตีไปก็คือยังไงก็หมด ก็เลยแบบเออลองลองแบบรอรอดูแบบตีตัวเล็กๆก่อน คือเผื่อดึงขึ้นมาได้ไง ถ้าฟาดไปแบบราชาสวินอย่างงี้ยังไงก็ไม่เข้าดูดิเขาหมดกันแล้วอะ เหมือนทำได้แค่เก็บตัวเล็กๆอะ เอ้ย โอ้โห ดึงกลับขึ้นมา แบบ ให้มีชีวิตต่อไปได้นะคะ แต่ยังเอาคืนมาไม่ได้นะ จะกลับขึ้นไปสามร้อยได้ไหมก่อน แข็งมากจริง วันนี้ โห <laughs> ถึงก็แบบบางทีก็แบบหมดคำจะพูดเลยวันนี้แข็งแบบไม่ไหว เล่นยากอะ่ะ คือมันฤดูการแข็งอะไรไหมนี่คือเรากำลังรอตัวเล็กๆออกมานะคะ เพราะตัวพวกนี้บางทีก็ตีไม่เข้าจริงๆ เขาเข้ามาพอ เอ้ยเขาออกพร้อมกันเลยนะสองคนนั้นนะ เข้ามาเดี๋ยวรู้ มันแข็งเดี๋ยวรู้เลย <laughs> ก็ว่าไม่ได้เล่นแรงแต่ว่าโอเคมันอาจจะราคาสูง นิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่ได้เอามาเยอะแต่ว่าแบบ มันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นแต่แบบโอ้โหมันตีไม่เข้าจริงๆนะคะทุกคน แต่เขาทำได้อะไรวะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวก็รู้ว่ามันแข็ง ไม่รอดนะคะ ก็โอเคไม่เป็นไรยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ